ครับนำก่อนก็อุ่นใจก่อนแล้วครับ
ท่าทองได้เปรียบเอาละครับ
อุ่นใจไปก่อนแล้วครับ
พวกพี่ชาติพี่ช่วยเขาไม่มาเชียร์บอลกันเหรอ
ทิ้งความกดดันไปให้ที
เออ
ลืมถ่ายลูกโทษเลย
มอไอเทศบาลตำบลของยางครับ
ขอช่วยไม่มาดูบอล
หมายเลขสามสิบเจ็ด
37 ได้แก่
ฮะ
ได้แก่นะครับ
ติดสโมสรอ๋อ
นัดใด
เข้าใจละ
นัดดนัยครับ เดินก้าวขานับก้าวยบยบ
แต่เมื่อเช้าเห็นปิดอะ
เป็นตัวสโมสร
ยบไปแล้วกลัวไอ้ตันอยู่
นัดดนัยยอดพะวงครับ
เออ
ติดสโมสรด้วย
สามสิบเจ็ด
เอาไงดีลูกนี้ไปเครียดหน้าดูนะเนี่ย
ไงสโมสรเข้าใจแล้ว ติดติดตัวสโมสรเราแซวเล่นไง
ดวลกับประตูที่เปลี่ยนตัวด้วยครับ โอ้โหมาแล้วครับ
เข้าใจแล้วตอนหลัง
ประตูไม่ใช่ประตูอาชีพด้วยต่อให้ต่อให้ต้องเข้าด้วยนะครับของยาง
เอา ยิงให้ได้ เออสาเชียร์มึงอ่ะ
เทศบาลตำบลคลองยางต้องตามตีเสมอให้ได้ก่อน
อุตส่าห์เชียร์
เอา
พร้อม
หนึ่งสองสาม
พร้อมแล้วอ้าวมัวท่องนะโมตัสสะภะคะวะ
เออ
โอ้ย
โตอะระหะโต
อา โต
นัดดนัยยิงโอ้โห
โอ้ย
ยืนนานเกินนะ
โอ้โห
แม่เห็นคนเต้นว่าข้างหลังอะ
แกใจเย็นสมเป็นสมภารเลยครับโอ้โหกอง
แม่เห็นป่ะ
ใครอะ
ไม่รู้ว่าเต้นกระเด้ากระเด้าโอ้โห
เชียร์ กองเชียร์ชุดดำนู่นนู่นนู่นดูดูดูกำลังใจกองเชียร์ด้านหลังประตูครับ โอ้โหไม่ธรรมด
กระเทยใช่มั้ง
ไม่แล้ว
า
เรียกว่าเล่น
ยิงเบาที่สุดแล้ว
โอ้
ทางนะครับ
นะถ้าถ้านั่นน่ะ
โหผู้ใหญ่โดต้องมาสัมภาษณ์หน่อยแล้วเนี่ยกองเชียร์คนนู้นนั่นน่ะ
ไม่แล้วยืนนานด้วยเขาเป่าปี๊ดตั้งนานแล้วไม่ยิงสักทีอะ
ดีใจจริง ๆ ครับสงสัยเป็นลูกชาย
ดีใจจริง ๆเลย
อ๋อ
โอ้กอง
โอ้ยิง
กองเชียร์ดัง
เชียร์
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับคนต่อไปของท่าทองคือบิ๊กเจมส์
เบายิงน่ากลัว ยิงเบาเกินอ่ะ
ไอ้
บิ๊ก
ยดาวุฒิครับชื่อเขา
อ่าสลาวุธดนจิตครับบิ๊กเจมส์เจ้าของร้านกาแฟ จะยิงให้นำขึ้นนำต่อไปได้หรือเปล่า
คนที่สอง
บิ๊กเจมส์ดนจิตยิง
เอ้ยว้าย
เอา
โอ้โห
ว้าย
โอ้โห
เจ้าจอร์ด
ลูกนี้
โอ้เต้นใหญ่แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
แสดง
แม่
โอ
ว่าแกไม่ได้ซ้อมยิ
ยิงให้
้
งบอลมา
ไม่อยากบรรยายลูกนี้
โอ้โห ตอนผู้ใหญ่โดมาเด็กๆบักโจยิงแบบนี้นะครับเขาด่าทั้งโลก
ทำเบอร์ห้าแล้วห้าขวัญใจเรา
ลุ้นลุ้นคนเต้นอ่ะเอาเอาเอา
นะครับ
อาจจะเป็น
โอ้โห เจมส์
อาจจะวาง
ไม่รู้ว่าโหอะไรมาครับ
โอ้ประตูของ
ไม่น่าเลย
โอ้โห
ยางบอกไม่ต้องเหนื่อยครับ โอ้ย
มันยิงไปเนี่ยนึกว่าไม่ให้อภัยนะครับชนเสาชนคานยังว่า
อ๋อ เบอร์ห้ายิงแล้วไอ้แคท แคทเบอร์ห้ายิงแล้ว
เออ เราบอกว่าเบอร์ห้าเนี่ย
ให้อภัยบ้างลูกนี้มันยิงไปเสา
เชียร์น้องเบอร์ห้าเนี่ย
เสาธงมาเลยผู้ใหญ่โด
ครับ ต่อไปหมายเลขห้าของยาง
เอออย่าเพิ่งดีใจไปครับของยางเอาให้เข้าก่อน
แต่ให้ไปอ่ะ
สิทธินนท์ครับ
อ่า
อ๋อ
จะยิงเหมือนกันไหม
ไปได้เสื้อแล้ว
โอ้ยเจ็บ
กลับบ้านแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
จะยิงแบบมันคุกเหมือนสักครู่ไหม
ก็เก็บบอลแล้วค่อยเด็กให้เสื้อเด็กกับบอล
ลูกนี้ถ้าทองต้องเข้าก่อนนะครับ
อ๋อแจกแจกเสื้อให้คนเก็บบอล
ถึงค่อยดีใจครับไอ้ของยางครับ
แจกไปแล้ว
เอาละสมาธิหน่อย
ไป
ยิงครับโอ้โห
ไง เอ
เออ
โอ้นำแล้ว
ไม่เข้าครับ
อเชียร์เบอร์ห้าเนี่ยเราเชียร์
ขออภัยด้วย
ขอบคุณ
น้องเบอร์
โอ้โอ้
ทีมงานของยนต์ครับ ให้
วิ
เชียร์
ก๋วยเตี๋ยว
น่ามันเต้น
กูเชียร์กอง
ไปแล้ว
ดูน่ามัน
เชียร์
ครับ
เต้นอะใครยิงเข้ามันก็เต้น
ดูโน่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ มันเต้นหมดเลยอะเต้น
ไม่ไม่เขาเชียร์
ปี
ฮะ
ชมพู
ส่งเสบียง
เขาเชียร์ชมพู
ช่วยรบไปแล้ว
เออใครทุกอย่างไง
พอม่วงยิงไม่เข้าเขาก็
อ๋อ
เอา
ต้องเต้นไง
เอาของยาครับขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับคนที่สามของบางยม
เออก็เห็นเขาเต้นอะไรไม่รู้เขาเป็นใคร
คุณหมอดูเรื่องใคร
โอ้โอ้
เราเชียร์น้องเบอร์
เป็นอะไรหลังประตู
โอ้ตา
ห้าเนี่ยเก่ง
ไม่รู้ครับ
ใคร
มาก
เราเชียร์กองเชียร์วะ
กรีดการ์ดหลังประตูครับ
พอไม่ยิงไม่เข้ามึง
เอาพี่โด
เฮ้ยเสื้อดำ
เต้น
เต้นมันดีวะ
เขาบอกไอ้ช่วงยิงให้ขอสมาธิหน่อย
เล่นของครับปลุกปลุกเสก
เอาพี่เอพิชาติมาแล้วเนี่ย
หมายเลขยี่สิบเก้าครับ ทีมท่าทอง
อ้าว
มาดูกองเชียร์เด้อมันกองเชียร์มัน
ชื่อ
ไม่มีไม่เบอร์แล้ว
เต้นมันวะ ถ้ายิงเข้ากองเชียร์จะไม่เต้น
เออ
ถ้ายิงไม่เข้ากองเชียร์จะเต้น
ออกทุกตีเลยไม่ดู
กระโดง
โอ
ยิงครับออกแล้วครั้บ
มากองเชียร์ไม่เต้นแล้ว
เรียบร้อยครับท่าทอง
ออกนำอีกครั้งหนึงอ้าวเอ้ยยังยังเสมออยู่เนาะ
ตีแรงเลยสีม่วงอ่ะ
ไอประตู
เสมอกันอยู่ครับ
ประตูตัวนี้เราแพ้มันนะแพ้ไอไอฟิวแพ้กีฬาโรงเรียนนักศึกษา
ถ้าลูกนี้ ทีมเทศบาล คลองยาง
ของยาง
ไอตัวเล็กเนี่ยเหรอ
เข้าก็จะนำครับ
จะนำไป
ไอฟิวสีลงอะ
ในการยิงสามคนเท่ากัน
อืม อ๋อ
เออเอ้ยมัน
ไอที่เราไปเต้นบอลห้าคนนะ
อ๋อคู่แรกก็มันไปแล้วครับมา
แพ้สีลง
ยิงกัน
เออ
คู่แรกก็ถึงดีกาดีกาซะแล้ว
เปลี่ยนโกเว้ย
ยังไม่สรุปนะครับ จนกว่าจะยิงถึงครบ
อ้าว สตาฟโค้ช
โกตัวน้อยเดียวเนี่ย
สตาฟโค้ชของยางหันหลังแล้ว
มาหนึ่งหนึ่งอะ
ถุงมือก็ไม่มี
เอ้ยมาสองหนึ่ง
สยามไม่อยากดูบอลเนี่ย
เขาว่าของยางก่อน
ก็ยามก็ไม่อยากดูบอลมันเครียดอย่างเงี้ย
ยิงให้เข้ายิงให้เข้า
เอาเงียบๆก่อน
ไอ้สองนำก่อนแล้วก็โดนนำสองสองตีเสมอสองเท่า
ลุ้นกันต่อไป
พี่อยากกินไหมมะขามคุก
แล้วก็โดนนำสามสองไอ้ไอ้ไอ้
เอาไหมกิน
อ่าสวัสดีครับลูก
แก้แก้ต่างเขาเก็บเขาเก็บที่ไม่ได้เอามา
อ้าว
ยืนนานจริงวะ
เอา
เบอร์เก้า
เออ
โอ้โห
แม่
เออเต้นต่ออีก
เออ
แน่จริง
แล้ว
ตาย
วะ
แคทเต้นต่ออีกแล้ว
ไปโอ้โห
นะ
เอาเอา
แน่
วัดใจกันอยู่นานครับ
เอาเอา เออเออ
นึกถึงใครเมื่อกี้
แม่ ส่งกระแสจิตเข้าสู้กันก่อน
ผู้หญิงป่ะว่าผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงเอง
สรุปแล้วว่าหลบ
อย่างเงี้ยเลย
เออโอ้โหไม่
ถูกครับ โอ้โห
ยืนนาน
ธรรมดา
กลาย
ยืนนานเพื่อนเก่งเลย
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ของยางนะครับ ยังยิงเข้า
อ้าวของยังเป็นโกเหรอ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับแล้วก็ของยางเปลี่ยนเอาเบอร์เจ็ด
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่คือประตูเรา
ไอ้คนไหนอ่ะ
ใช่ไหมไปเป็นประตู
เชื่อกูเลยไม่ได้ไง
เอาหมายเลขเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดเหรอ
ที่วันนั้น
หมายเลข
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้น้อง
ประตู
สิบเอ็ด
คนนั้นเออจำได้ละ
ที่ประตู
ประตู
สิบ
เราเจ็บอะ
ฟุตซอลน่ะ
เจ็ดครับสิบเจ็ดเปลี่ยน
สิบเจ็ด
เออเออเออ
ประตูเปลี่ยนกันบ้างโอ้โห
เล่นดีนะ
อ๋อ
มีวันนั้นใครเจ็บวะ
ประตูมืออาชีพบอกมึงไปนั่งดูกูเล่นก่อน
ใครเจ็บไม่รู้พี่เอ๋
เรียกว่าเอารุ่นพี่ช่วยหน่อย
เด็กเราเจ็บอะ ประตูเราเจ็บอะแล้วเขาก็ไปเป็น
มาดูลูกนี้ครับ
ประตูเราไปในสันเอง
ประตู
ฮัลโหลเออที่สามเจ็บ
พี่เอ๋ที่เป็นการถามได้ใครเจ็บ
ต้อง
ฮัลโหล
ไอ้สันเองประตู
เข้านะถ้าอยู่ใน
ต้อง
เราอะ
เส้นทาง
เข้า
ไอ้ซันเจ็บ
อยู่
เพื่อตาม
ใช่
เออ
เสมอ
ที่
มาถาม
ไปครับ
ได้จุดโทษอยู่ตอนนั้นจุดโทษอยู่
เราเราเลยงงเลย เอ๊ะชิบหายเราคุยใครอยู่วะ
ที่สอง
แบ่งๆกันบ้างนะ
ไม่เข้าไม่เข้าได้จบจบไป
ของยางเสมอสามสาม
เราเลยงงว่าเอ๊ะ
แข่งแข่งเหรอลงคู่อะได้ได้แข่งไหม
กูไม่ดู
ไม่เข้าอ้า
เ
ย
เก่งเลย
ออ เก่งด้วยอะเอา
เออไอ้น้องเบอร์สิบ
ประตู
ดิ
เจ็ด
กันเหนียวเหลือเกินครับโอ้โห
เอา
อ้าว
เออเออ
ลงมาเพื่อเซฟเลยลูกเอ้ยไม่ลง
ปฏิเสธการยิงของ
เออ
แต่แรกอะลูก
พี่เอรีบบอกเลยประตูเราประตู
ปาทอง
โอ้โห
เราอะ
เบอร์สิบเจ็ดแกนี่
แล้วเด็กเราไง
แต่พี่เอกงงว่าใครเจ็บไว้วันนั้นอะ
มือก็เก่งเท้าก็ฉกาจครับ
เจ้าซันเสร็จ
เซฟเลย
ยิงเข้าก็ชนะ
ดูบอลเยอะไปหน่อย
แสดงว่าประตูเก่า
แล้วมั้ง
แล้ว
หรือเปล่าเนี่ย
สมัครน้องแข่งไม่ได้
โอ้อันนี้ยิงเก่งก็เพีย
โอ้โห
เอาละครับถ้า
เดี๋ยว
เพีย
ลูกนี้ของยางยิงเข้าจบนะ
ชนะแล้ว
ครับ
น่าจะจบนะ
อ่ะจบจบไป
เออที่
จบแล้ว
เบอร์เจ็ด
โอ้ย
กับตันทีมของยาง
ชมว่าลมมาแป๊บเดียวเองลมไม่มาแล้ว
ใช่ใช่ที่หมดอะ
ไม่อยากให้ยืดเยื้อครับ คู่ที่สองรอแล้ว
เออ เฮ้ยซื้อไอ้แก้วพลาสติกมาแถวไม่ได้นะมีมั้ยแถวนั้นนะวันอาทิตย์อะ
เมื่อวานหมดแล้วเหรอ
ต้อนรับนะท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับมาเริ่มทยอย
หรือว่าหรือว่ามีไป
ตรงไหนวะวางไว้ตรง
เข้ามาแล้ว
เออโอเคโอเค
ไหนวะเหลือเต็มเลยอะ
ลืมเอามาคิวลืมเอามาพี่บอก
อ๋อ
อยู่บนบ้านนะไอ้ฟิวไม่เอามา
มีน้ำแต่แต่ได้แต่ได้แค่มอง
เออเอาขึ้นไปบนบ้านไงบอกแล้วอะ
เอาไป
เอายิงเข้าไป
แม่โอ้โห้
โอ ย
จบ
แล้วยิงเข้าไป
ของยางแน่จริงว่ะ
อ้าว
ก็เป็นอันว่าทีม
เป็นอันว่าทีมเทศบาลตำบลคลองยางครับ
เอาเอาเล่นใหญ่แล้วเอา
เออ
โอ
ได้ลำดับที่
้
5
ได้ดูคลิป
ดีใจด้วย
ของการแข่งขันฟุตบอลสวรรคโลกลีกคัพครั้งที่หนึ่งไปครอง
ได้ดู TikTok ไอ้ยได้ดูข่าวป่ะ ได้ให้โลกลืมแม่มันขึ้นไปเขย่าบนต้นไม้อะต้นกิ่งหัก
ทีมท่าทองบางยมนะครับได้ลำดับที่ 6 นะครับเดี๋ยวทั้งสองทีมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ.
ที่เราบอกเนาะ คองยางอะสปอนเซอร์ไม่ เขาไม่หนักแน่นแต่ว่าเขาเล่นดี